สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมอีกแล้วนะคะ วันนี้แบมจะมารีวิวเป็น D-Max 1.9B ปี 2022 นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายที่ 529,000 บาท รถปีใหม่ไม่น้อยมากๆ นี่ใส่แม็กให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแม็กเวลยางใหม่ ลูกค้าอยากเปลี่ยนลายก็สามารถเลือกได้นะคะ นี่สีขาวแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ สวยมากๆ ลูกค้าท่านใดหารถวิ่งงานอยู่แนะนำเลยนะคะ อยากได้รถปีใหม่ๆ แนะนำคันนี้เลย ใส่ตู้ทึบ2 เมตร 10ไว้แล้ว หรือลูกค้าอยากใส่คอก อยากเปลี่ยนขนาดตู้เปลี่ยนได้เลยนะคะ บริการให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย จดทะเบียนลงเล่มภาษีพรบดูแลให้ลูกค้าครบเลยนะคะ คันนี้ใส่เป็นแม็ก4ล้อไว้นะคะ ลูกค้าท่านใดอยากเปลี่ยนเป็นล้อกระทะผ่ายางบรรทุก XCD ก็สามารถ request ได้เลยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ อันนี้แบมบริการให้ลูกค้าเลย มาชมภายในกันบ้างนะคะ ภายในตัวรถ คันนี้เป็นกระจกมือหมุนนะคะ ลูกค้า เป็นตัว B เครื่อง 1.9 ปี 2022 ใช้งานเป็นน้อยมากๆเลย 14,655 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นตัวเกียร์ธรรมดา เบาะหนังสีดำ ภายในสวยสมบูรณ์น่าใช้งานมากๆ ซอกประตูเดิมไม่มีขยับขันไขนะคะ รถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอน วิทยุ CD MP3 ใช้งานได้ปกตินะคะ แอร์ปรับอนาล็อก ระบบ แอร์แบ็กใช้งานได้ปกตินะคะ ก่อนออกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ดูแลระบบแอร์ระบบไฟให้ลูกค้าใหม่อีกครั้งนะคะ อันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามแบมเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0942851746 แอดได้ทั้งไลน์เบอร์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวแบมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปด้วยสำหรับวันนี้ แบมขอตัว จบการรีวิวไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นรถคันไหนฝากลูกค้า ฝากผู้ชมติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ